พี่น้องครับทุกวันพฤหัสบดีนะครับเจยุ้ยมาแล้วครับเจยุ้ยมาแล้ว พี่น้องเอาเบอร์ไปก่อนเลยนะครับเจยุ้ยวัวสวยปากน้ำโพครับ เบอร์นี้นะครับ เป็นวัวสายเลี้ยงครับเป็นวัวบราหมันมาจากภาคอีสานสีแดงๆทั้งนั้น สีแดงล้วนๆครับ
วัวนะให้ไอ้น้าคนที่ว่านั้นให้เขาโทรทางเฟซมาดิ
ชมครับชมครับนี่ เจยุ้ยกำลังคัดไซส์ให้อยู่นะครับรอสักครู่
ทางเฟซอะไรยังไม่ดูตัว
เอาหรือยังครับเจ๊ครับ
เรียบร้อยโก
เดี๋ยวคัดวัวแป๊บหนึ่งครับ
วัวออกตัวเดียว
ส่งพ่อวัวมีไหมวันนี้ ส่งพ่อวัวมีไหม
มีโก
มีนะครับ
ถึงฟ้าตวง
มีชื่อเหินฟ้าเลย เรียบร้อยแล้วนะ เอาไหนก่อนครับ
เอา ฟองงัวกันนะ
ไหน มีกี่ตัว
ฟองงัวมี1 6 ตัว6 ตัวจ้ะ
สวัสดีครับ <laughs> มารอซื้อวัวแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฟองงัว หนูบอกให้โกใส่ชุดนอนสีแดงอยู่
วันนี้ไม่ใช่สีแดง
ไม่ใส่
ชมนะครับชม เจยุรับโทรศัพท์แป๊บนึง
พี่ทอน รับบอกว่าเดี๋ยวโทรกลับกำลังคัดหัว
มาตัวไหน
จ้ะ นี่
ตัวนี้เหรอ
ทั้งหมดเนี่ยโกแต่ว่าให้เลือกจะแบบไหน
ชุดนี้ ให้เลือกเลย คัดให้แล้วว่า
ใช่จ้ะ
ตัวชุดไหนสวยชุดนี้คือชุดทรงพ่อวัวนะครับ
ส่งพ่องัว
นี่สองแล้ว
2นี่
นี่ด้วยชมนะครับชมนะครับทรงพ่อวัว
จ้ะ 3โก
คัดไว้ให้แล้วหนังดีๆหนังย่นๆหัวโล้นโอ้โหนี่สวยวะ
จ้ะ ใช่ ตัวนี้จะใหญ่สุด
ครับ มาว่าราคาสักหน่อยยังไงดี เอาเล็กไปหาใหญ่ได้ไหมหรือเอายังไงอย่างนี้เท่าไหร่เนี่ยเห็นแล้ว
เอา อันเนี้ยหนึ่งเนี่ยนะโก 1 2 3 4 5
ครับครับ ครับ
5ตัวเนี้ย5ตัวนี้ตัวละ 22,500
22,500 นะครับ
5ตัวนี้แต่ว่าแล้วแต่ว่าใครจะ
ครับ เลือกชอบตัวไหนชอบแบบไหนชอบทรงไหนเหลี่ยมไหน
ชอบตัวไหน ใช่ชอบแบบไหน จ้ะ
ครับ
แต่แล้วก็ไปมีไอ้ตัวนี้ตัวใหญ่สุดฟางพี่ขอไม้
ตัวใหญ่สุด ตัวใหญ่สุดชุด5ตัวนี้อายุประมาณกี่เดือนครับเจ๊
อายุ ปีขึ้นโก
1 ปีขึ้นไปแล้วนะ
ใช่ ตัวนี้เนี่ย
นี่ครับส่งพ่อวัวนะครับ
อันนี้คือชุด 22,500 เนี่ย
22,500 นะ
นี่จ้ะ
ครับผม
ปึ๊บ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 
มา เราจะให้ดูหนึ่งตัวตัวใหญ่สุดตัวใหญ่กว่าเพื่อน
นี่ไอชุด 2,500 นี่ตัวนี้ตัวริม
ตัวไหน อันนี้ 22,500นี่ไปแล้ว
ใช่อ่ะ
5ตัวครับ
จ้ะ
3 4ตัวนี้
นี่
นี่
สี่ ไป
ไปทางนู้น
นี่อ้าว
ครับผม5ตัวนี้ มาแล้วก็ตัวนี้ตัวโตสุดคอลายๆหัวโล้น
ตัวโตสุด จ้ะ คอลายหัวโล้น
หนังดีหนังย่นนะครับชมครับ
จ้ะตัวนี้ใกล้โกตัวนี้น่าจะอยู่ที่15 เดือน
ครับผม
มีตำหนิที่คอลาย
ครับผม
นะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นรอยแบบเหมือน เป็นรอยลำปีมาโกแต่ว่าก็คือมีนิดๆเนี่ยนิดหน่อย
มีรอยลำปี นิดนึงนิดหน่อย
จ้ะมีนิดหน่อย
ครับผมไล่มาหน่อย หน้ามันสวยหัวสวยหน้าสวยตัวนี้
ตัวนี้หัวโล้น
นี่ครับ มีรอยลำปีนิดหน่อยนะครับตรงบริเวณขาหลัง
จ้ะเนี่ย นิดๆอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับผมตัวนี้ร้องไว้ที่
ตัวนี้24,500
โอ้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ 24,500นะครับ
ใช่ ตัวนี้คือใกล้เข้าไปก็คือใกล้สุด
ครับผม
จ้ะมีตำหนิคอลาย
นี่ ครับผม โอ้แข้งขาจะดือ
จ้ะเดี๋ยวหนูก้มดูไข่คู่ทั้งหมด
หนังดีจัด ลูกไข่ครบนะครับ
ใช่จ้ะ
นี่ครับไม่ขาดนะครับเนี่ยมีรอยลำปีหน่อยนึงประมาณนี้นะ
นี่แล้วก็
22,500
ไอชุด 22,500
ครับ ถ้าใครอันนี้24,000
ใช่จ้ะ
24,000เท่าไหร่ 24,500นะครับ
24,500 จ้ะ
นี่ครับสวยๆหนังดีๆครับ
นี่เดี๋ยวหนูไล่ทีตัวก็ได้
โอเค เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ
จ้ะ
ไป นี่ส่งพ่อวัวจัดให้แล้วนะครับไปต่อครับ
จ้ะ ชุดนี้ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บออกเร็ว ออกก่อนออกก่อน เดี๋ยวได้ไปกินหญ้ารอสักครู่
อยากได้สวยๆมาเลยครับมาเลยครับไม่ต้องรอครับ
ก็
มาเลย มาชุดนี้ยังไงเอ่ย
ชุดนี้จะเป็นสายเลี้ยงสายลูกเลี้ยงโก
สำหรับลูกเลี้ยงครับอย่างนี้มีชุดไหม
ยกชุดเลยโก
ยกเลยกี่ตัวครับ
ชุดนี้ เดี๋ยวนะ30
30ตัวลองไว้ที่
ตัว ร้องไว้ตัวละ16,800
ครับผมก็จะได้ใหญ่ๆแบบนี้ไปแล้วก็มีเล็กมาถั่วกันไปนะ
30 ตัวใช่จ้ะ จ้ะ800
16,830 ตัวครับ
30 ตัว
ต่อได้ครับต่อได้
ชุดนี้มาใครมาก่อนก็ได้คัดไปก่อนโก
คัดได้ด้วย
จ้ะ
เดี๋ยวผมไล่ดูแป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยว
นี่ครับ
ทางนี้เนาะหนูไล่ทางนี้จ้ะ
นี่ครับ นี่อย่างนี้นะครับ
จ้ะ บางตัวเป็นทรงพ่องัวได้ด้วยนะนี่นะโกนี่
ครับผม แดงทั้งนั้นนะพี่
ใช่
ไม่มีขาวเลยนะครับชุดนี้
อันนี้จะเป็นแบบออกอายุ
ชุดอายุดีก็มี
ใช่
ชุดหล่อหนังดีก็มี
นี่
นี่หล่อครับชุดนี้หล่อครับหนังดีครับ
จ้ะ
นี่หนังดีจริงครับนี่ย่นย่นเลย
จ้ะนี่โก
ย้อยๆเลยพี่
ปึ๊บ
สนใจแล้วมาได้เลยครับวัคซีนมีแล้วนะครับเจ๊ยุ้ยฉีดวัคซีนให้พร้อมนะ
ได้จ้ะได้จ้ะ
วัคซีนป้องกันปากเท้าเปื่อยมีมาแล้วนะครับพี่ๆ เอาไปฉีดได้เลยครับ ป้องกันไว้ครับดีกว่ารักษานะครับ
นี่
ป้องกันเราไม่เสียเงินสักบาทครับพี่ฟรีครับ แต่รักษาต้องเสียเงินซื้อยานะครับ มาชุดนี้ 16,800 บาท
ใช่จ้ะ
อ้าวประมาณนี้นะครับ
คัดได้
คัดได้แยกได้ถ้าแยกก็ราคาเล็กๆอย่างเงี้ย
ถ้าเล็กๆอย่างนี้ก็ที่ 5,000 กว่าโก
ครับผม
ถ้าหลายๆตัวก็อาจจะลดลงมานิดๆ
ครับผม
แต่ก็ชุดนี้รู้สึกหนูดูแล้วจะมีเล็กประมาณ5ตัว
ครับผม
นอกนั้นก็
มาก็รุ่นนี้
บึกๆแบบเนี้ย จ้ะ
ลำบึกช่ำชึกใหญ่โต
ใช่
ครับไล่ไปต่อครับวนไปอีกที
ครับ
วนกลับมาทางนี้หน่อย นะครับน้องเพิ่งมาถึงนะครับกำลังหิว เดินทางมาไกลประมาณกี่กิโลที่เดินทางมา
300หน่อยๆโกจากบ้าน
นี่นะครับ
ตื่นตั้งแต่ตี 2อะคัดงัวมันก็อดนอนตั้งแต่ตี 2แหละ
<laughs>
ไป เนี่ยอันนี้จะเป็นสักรุ่นแก่ๆ เดี๋ยวครับ
ชุดหนังครับนี่หนังครับ
ปึ๊บ ไป นี่นี่อย่างเงี้ย
ครับ
ไป ไปเร็วได้ไปกินหญ้า
มาไล่มาวนมาทั้งหน่อยดูอีกรอบนึง
นี่จ้ะ อายุ
ครับผม นี่ชุดอายุครับนี่
ปึ๊บ นี่
ไล่วนมาครับสวยๆครับ
แบบเลี้ยงไวๆซื้อไปเลี้ยงแล้วแบบพอใกล้ๆจะขายแล้วก็โทรกลับมาบอกได้โก
อ๋อซื้อกลับได้ด้วยนะครับ
ใช่ เนี่ยอย่างเงี้ย
นี่
เหมือนมัน
ครับ
จะไวๆหน่อย
ซื้อกลับมาเป็นวัวไปเข้าขุนได้ด้วยนะครับ
ใช่ใช่จ้ะนี่
ถ้านึก
ชุดใหญ่
หาใครไม่ได้ก็นึกหาเจ๊ยุ้ยได้เลยนะครับ
ได้จ้ะอ่ะ
นี่ ราคาก็ว่ากันตามสถานการณ์นั้นนะขึ้นตามขึ้นลงตามลงว่ากันไป
นี่ ใช่จ้ะ นี่ตัวแดงปึ๊บ
นะครับ นี่ ชุดนี้30ตัวครับสวยๆ
ตัว ปึ๊บ
ไป
ตัวนี้ยิ่งย่นนี่
ตัวนี้ย่นดีจังครับ
ใช่จ้ะ
โอเค30ตัว 16,000 กว่าๆนะครับ
จ้ะ
ของเจ๊ยุ้ยครับ ไปต่ออีกชุดหนึ่งมันเป็นแบบไหน
ต่อไปจะเป็นชุดเล็กราคาเบาๆน้อยๆ มีไม่กี่ตัวชุดน้อย
เปิดเข้าไหน
โกเข้ามา
มาครับครับครับ มาชมชุดนี้ครับ นี่ครับ ย่นครับ ชุดนี้มีประมาณกี่ตัวครับ
ชุดนี้เดี๋ยวนะ หนึ่งมันจะมีชุดลอย เดี๋ยวนะโกเนี่ยยืนเรียงกันนี่นะโก
ครับครับครับ
เครื่องใหญ่ๆในไอ้นั่นไม่ใช่น้อยๆนะคู่นั้น
ครับผม น้อยๆไม่ใช่
นู่นเริ่มต้นจากตรงนู้น นี่ นี่ก็ได้โกนี่ยกเซตเลย
อ้าว ครับ
เป็นพวกรุ่นอย่างนี้
ครับ
ตัวละ
นี่คือรุ่นโตใช่ไหม
ใช่จ้ะ 13,500 พวกเนี้ย
ครับ เป็นแถวเนี่ยนะ 13,500นะตัวนี้ด้วยไหม
ตัวเล็กไม่ใช่โก
เล็กไม่ใช่นะ ก็จะเป็นรุ่นนี้ครับ
อันเนี้ยเนี่ย10,000 1 2 3เนี่ยประมาณเนี่ยจ้ะ
ครับผม
13,000ไอตัวเล็กนี่ไม่ใช่
ครับ
ตัวน้อยนี่ไม่ใช่
ตัวโตนู่น
ตัวโตนั่นใช่นี่ใช่ใช่ตัวเล็กนี่ไม่ใช่
ใช่ เอา 13,500 ครับผม นี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ไอชุดนี้จะอยู่ที่ มันมีอยู่8 ตัวตัวละ 11,500
11,500
ใช่
ตามสุดคือ 11,500นะ
ใช่ใช่จ้ะ
ประมาณนี้นะ
ใช่ใช่
11,500กับ 13,500เนาะเจ๊เนาะ
ใช่จ้ะ
ครับผม
แดงแดงเคือง
มาวนหน่อยวนหน่อยครับ
วนมาเนี่ย นะ
อย่างนี้ 11,500ไหม
ใช่โก 11,500เนี่ยอย่างเงี้ย
ครับผม
อะไรนะ อ่ะเห็นไหม โชว์หน้าหน่อยเร็วเดี๋ยวค่อยกิน
<laughs> อย่างนี้ 11,500นะครับหนังดีด้วย
ค่อยกิน เนี่ย อันเนี้ย 11,500แบบนี้เลย
ครับ อย่างเงี้ยอย่างนี้ 13,500
อันนี้ 13,500
ครับ ตัวโตอย่างนี้นะครับแยกให้ดูแล้วนะครับโอ้ตัวนี้หัวโล้นสวยจัง
13,500 ใช่จ้ะ สวย นี่ 13,500 โก
ครับ ครับ
แดงครึ่งเครื่อง
แดงหัวโล้น แยกกระจายมาครับ นี่ก็ 13,500เนาะเจ๊เนาะ
13,500 ใช่จ้ะ
ครับ ดูง่ายนะครับดูง่ายนะครับคัดเล็กคัดโตได้เลยนะครับ
แล้วก็ มันจะมีตัวเล็กนี้ตัวหนึ่งโก
เล็กสุดใช่ไหม
ลืม วันนี้มีโปรพิเศษโกใช้คนละครึ่งได้
คนละครึ่งได้ก็มี
ใช่
คนละครึ่งตามเขาอย่างเงี้
ตัวนี้นะโก
ย
แต่มันมีงัวตัว
ตัวนี้ยังไง
วันนี้ใช่
ครับ
วันนี้ซื้องัว10 ตัวขึ้นไป เนี่ยงัวตัวนี้ราคาจะหนูบวกค่ารถบวกค่าใช้จ่ายมันจะอยู่ที่ 7,000แต่ถ้าซื้องัว10
ครับ
ตัวขึ้นไปก็จ่ายเราแค่ 3,500
เอาไป 3,500เลยได้หนึ่งตัว
ใช่ตัวนี้
ถ้าซื้อ10ตัวนะ
ใช่จ้ะ นี่นะไม่ใช่ตัวน้อยๆนะโก
ครับผม ครับมันโตจริงเลยครับ
น่ะ ใช่10 ตัวขึ้นไป เดี๋ยวหนูจัดโปรให้ต้อนรับลอยกระทง
ได้ ครับ ตัวนี้ไป 3,500 เลยพิเศษไปเลย
ใช่จ่ายแค่ 3,500
ครับผม นี่
ตัวนี้
ครับผม
อันนั้นก็คือชุด 1,500
ครับผม โอเคอย่าลืมติดต่อเจ๊ยุ้ยนะครับ
จ้ะ
เบอร์โทรครับเจ๊
จ้ะ 0878408549 ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ